สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นทูลเกล้า ปีพ.ศ. 2530นะครับ พระรุ่นนี้เป็นพระยอดนิยมของทางวัดช้างให้นะครับ เป็นพระยุคกลางยอดนิยมเลยนะครับผม เรียกได้ว่าอยู่ระดับต้นๆของพระยุคกลางเลยนะครับสำหรับ รูปหล่อรุ่นทูลเกล้านะครับ ก็นะครับพระรูปหล่อรุ่นทูลเกล้าปี30นะครับ พิมพ์ใหญ่ มันจะมีพิมพ์เล็กด้วยนะครับผมพิมพ์เล็กเนี่ยจะเป็นเนื้อทองคำนะครับ พิมพ์ใหญ่เนี่ยก็จะมีทั้งเนื้อทองคำและเนื้อนวะโลหะนะครับผม องค์นี้เนี่ยหล่อนะครับ ได้สวยนะครับ รายละเอียดติดคมชัดดีมากนะครับผม จำนวนการสร้างนะครับ 2,530 องค์ เท่าจำนวนปีพ.ศ.นะครับ สร้างขึ้นนะครับเนื่องในวาระโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 9 ทรงเจริญพระชนมพรรษานะครับ ครบ 5 รอบ หรือ 60 ปี ในปีพ.ศ. 2530 และเพื่อเป็นการหาทุนบูรณะ และซ่อมแซมวิหาร ที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อทวด และพระอุโบสถ ของวัดพุทธาธิวาสที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับ ในการนี้นะครับ ท่านสวัสดิ์โชติพานิช ประธานศาลฎีกาเก่านะครับผมได้ทำการหล่อพระบูชาหลวงพ่อทวดด้วยเนื้อทองคำบริสุทธิ์ หน้าตัก 3 นิ้วครึ่ง ขึ้นนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จึงเป็นที่มาของชื่อรุ่นทูลเกล้า ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานเนี่ย องค์นี้นะครับ จะต่อโค้ดรอ 9.5 นะครับผมทุกองค์ หลวงพ่อทวดรุ่นนี้นะครับจัดเป็น ของนิยมมากนะครับ ของสายนี้ ตั้งแต่เริ่มเปิดจอง ถึงขนาดต้องซื้อขายใบจองกันเลยทีเดียว ด้วยมีรูปแบบสวยงามชนวนมวลสารดีเจตนาบริสุทธิ์ สร้างน้อยนะครับหายากสร้างโดยท่านสวัสดิ์โชติพานิชอดีตประธานศาลฎีกาและเป็นผู้ที่สร้างหลวงพ่อทวดเบตง รุ่นเลขใต้ฐานรุ่นแรกนะครับก็คือปี 05 ท่านสวัสดิ์ก็เป็นคนสร้างนะครับตอนนี้เล่นเป็นล้านนะครับผมเบตงรุ่นแรกรุ่นนี้ท่านก็สร้างนะครับ ท่านสวัสดิ์ โดยในวาระแรกท่านสวัสดิ์โชติพานิชได้ดำเนินการ หลอมแผ่น ยัน และโลหะชนวนต่างๆนะครับ ที่วัดบวรนิเวศนี่พระเนี่ยรุ่นนี้นะครับหล่อที่วัดบวรเลยนะครับผม ก็เขาเรียกว่าพระกิ่งนะครับ พระกิ่งวัดบวรนะครับ สูตรของวัดบวรเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่า ชนวนมวลสารที่สุดยอดนะครับมีแผ่นยันนะครับผมตามแบบว่าตำรับโบราณเลยนะครับสำหรับพระรุ่นนี้แผ่นยันแผ่นจานนะครับ แล้วก็จะใส่เงินใส่ทองคำเนี่ยแบบเต็มสูตรนะครับผมใส่เงินใส่ทองคำเยอะมากนะครับผม ก็วาระแรกเป็นการหล่อที่วัดบวรนะครับ และในการนี้สมเด็จพระสังฆราชนะครับสกลมหา สังฆปรินายกนะครับผม ได้เป็นประธานในพิธีนะครับ นี่นะครับ วาระแรกนะครับสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยเป็นประธานนะครับวาระที่สองได้นำ พระรูปหล่อนี้นะครับ นี่พระนี้นะครับ พระรูปหล่อนี้นะครับ วาระที่สองนะครับมาบรรจุเนื้อว่านปี2497นะครับไว้ใต้ฐานโดยหลวงพ่อเริ่มวัดจุกเชอนะครับ หลวงพ่อเริ่มวัดจุกเชอเป็น ผู้บรรจุนะครับเนื้อว่าน97เข้าไป และเนื้อว่าน97นะครับ เป็นของดั้งเดิมนะครับที่ท่านสวัสดิ์โชติพานิชได้เก็บรักษาไว้ตั้งแต่สมัยอาจารย์ทิมวัดช้างให้ นะครับเมื่อเสร็จพิธีบรรจุเนื้อว่านปี97แล้วนะครับวาระที่3นะครับได้นำมานะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้โดยมีนะครับ คณาจารย์นะครับผู้ทรงคุณวุฒินะครับผมจำนวน9รูปร่วมพิธีปลุกเสกท่านอาจารย์นองวัดไทรขาวนะครับเป็นเจ้าวิธีนะครับผม ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับ ท่านอาจารย์นองก็เป็นเจ้าพิธีนะครับผม เป็นผู้จุดเทียนชัยและดับเทียนชัยนะครับที่วัดช้างให้ ก็ถือว่าเป็นของดีที่หายากเลยนะครับ พระรุ่นนี้นะครับผมก็มีนี่ที่ผมองค์เก่าองค์แก่ของผมนะครับ นี่ผมก็มีเก็บอยู่นะครับ แล้วนี่องค์นี้นะครับ ก็เป็นองค์ที่ได้มาใหม่ ก็สวยใช้ได้เลยนะครับ แล้วเลี่ยมทองได้หนาด้วยนะครับ ทำใหม่นะครับขั้นต่ำต้องมี 15,000 แน่นอนนะครับ เพราะว่าปิดฐานด้วยนะครับ นี่เป็นทองเปอร์เซ็นต์สูงนะครับผม ถ้า ทองเปอร์เซ็นต์ต่ำเนี่ยจะออกส้มๆนะครับ ทองเปอร์เซ็นต์สูงจะสุกนะครับ เหลืองอลามนะครับผม เลี่ยมแบบกระเช้าหนาๆนะครับ พิธีเขาดีมากนะครับผมหล่อที่วัดบวร พระสังฆราชนะครับเป็นเจ้าพิธี วาระที่2บรรจุผง97โดยหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอวาระที่3ปลุกเสกที่วัดช้างให้ โดยเกจิคณาจารย์9รูปนะครับอาจารย์นองเป็นเจ้าพิธีนะครับผม ดูนี่นะครับเขาทำซุ้มนี่ ตรงนี้เนี่ยทองหนามากนะครับที่ทำเป็นกระเช้าตรงนี้รัดเข้าไปเนี่ยนะครับ เป็นแท่งนะครับผมคิดว่าผมตีขั้นต่ำว่าทององค์นี้หมื่น ทองเนี่ย 15,000 พอครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าองค์นี้ทองน่าจะมากกว่า 15,000 ด้วยนะครับ เพราะว่าข้างเนี่ยที่ทำเป็นก้านที่ครอบตัวนี้นะครับ ทองหนามากนะครับผม ทองหนามาก ห่วงทองนี่เขาก็เชื่อมติดด้วยนะครับ ทองหนาจริงนะครับ รุ่นทูล9ปี30นะครับในหลวงรัชกาลที่9นะครับ พระชนมพรรษาครบ5รอบนะครับหรือ60ปีรุ่นนี้จะพิธีใหญ่มากนะครับ ใต้ฐานเนี่ยผมมีองค์ที่ยังไม่ได้เลี่ยมนะครับเป็นพระเก็บผมอยู่นะครับอ่ะ ผมจะเอามาให้ดูนะครับ พระรุ่นนี้เนี่ย ถ้าเจอสวยแล้วราคาได้ผมจังหวะผมมีตังค์ผมเช่าแน่นอนนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับบางทีก็เราก็ต้องทำอย่างอื่นด้วยนะครับหลายอย่าง รุ่นทุน9ปี30องค์นี้นี่นะครับ อันนี้เป็นองค์ที่รีวิวนะครับองค์นี้จะแก่ทองคำนะครับผม ผิวนี่จะแก่ทองคำ พระนี่เขาเลี่ยมมา เขาเรียกว่า ใช้ทองเปลืองมากนะครับที่เลี่ยมพระองค์นี้ นี่เขาทำเป็นบัวแบบนี้นะครับนี่ใต้ฐานนี่ ตรงนี้นี่ก็จะอยู่ในนี้นะครับวางอยู่บนกระเช้า ถือว่าเป็นพระสวยอีกหนึ่งองค์นะครับใช้ได้นะครับผม นี่ใต้ฐานเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ยังไงก็ไม่แกะนะครับผมเพราะว่าเป็นงานที่คลาสสิกมากนะครับผม ใต้ฐานอันนี้เขาปิดไว้นะครับแต่ยังไงเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าใต้ฐานสมบูรณ์ 100% แน่นอนครับเพราะว่าพระรุ่นนี้เนี่ย หล่อที่วัดบวรนะครับหล่อเสียหล่อขาดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ เอามาให้คนเช่าบูชาเลยนะครับผม พระเนี่ยจะต้องผ่านช่างนะครับแล้วก็เป็นพระที่สวยครบสมบูรณ์นะครับ ถึงจะมาให้คนเช่านะครับผมวัดบวรแล้วก็นำมาบรรจุผงว่านปี97นี่ ใต้ฐานเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเมื่อหล่อเสร็จเขาก็จะเจาะรูแล้วก็เอาผงว่านปี97ของท่านสวัสดิ์นะครับที่เก็บไว้ ตั้งแต่ยุคอาจารย์ทิมนะครับมาบรรจุ โดยหลวงพ่อเริ่มวัดจุกเชอนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดเนี่ย รอ 9.5 ก็มีนัยยะนะครับว่า ในหลวงรัชกาลที่9นะครับ แป๊บนะครับไม่โฟกัส ในหลวงรัชกาลที่9นะครับผม ครบ5รอบนะครับ รอ 9.5 เพราะอันนี้เป็นพระในดวงใจตั้งแต่ผมยังไม่มีตังค์เล่นพระเลยนะครับ ตั้งแต่ยังไม่มีเงินเลยนะครับผมเป็นอะไรที่ผมแบบอยากได้มากนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่9ด้วยนะครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่าองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่คลาสสิกนะครับ นี่นะครับ ทองเขาหนาดีนะครับผมชอบองค์นี้ ปิดท้ายด้วยโหดๆนะครับ ทุกทีเนี่ยหลายๆองค์นะครับเมื่อก่อนก็เจอนะครับแบบว่าเขาจะจับ เป็นกระเช้าแค่วงนะครับแล้วก็เว้นตูดไว้โชว์แต่นี่คือแบบไม่กลัวเปลืองเลยนะครับผมมาเป็นแผ่นหนาๆ แกะลายลึกๆนะครับถ้าทองไม่หนาจริงแกะลายลึกแบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่ ใส่กับสร้อยทองนะครับสัก2 บาท นี่นะครับ งานเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่9นะครับเป็นพระที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลย ทำพิธีต้อง3 รอบนะครับแล้วก็เจตนาการสร้างดีนะครับ นำเงินไปทำนุบำรุงนะครับพระพุทธศาสนาซ่อมแซมศาสนสถานนะครับ เจตนาการสร้างดีพิธีใหญ่นะครับจำนวนสร้างเนี่ย เพียง 2,530 องค์นะครับ จริงๆแล้วนะครับ การอุดก้นแบบนี้นะครับจะมีทั้งหมด 2,500 องค์นะครับอุดก้นนวะเนี่ย อุดผง97เหมือนกันนะครับ อุดผง97เหมือนกัน แต่อุดก้นนวะเนี่ยมี 2,500 องค์อีก30องค์จะอุดตรงนี้ด้วยทองคำนะครับ มีแค่30องค์เท่านั้นนะครับผม ที่อุดทองคำนะครับ30องค์เท่านั้น ก็เขาเรียกว่าพระแบบนี้เป็นพระวัดช้างให้ยุคกลางนะครับที่เรียกว่าเป็นยอดนิยมของวัดช้างให้ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผมสำหรับ รุ่นทูลเกล้าปี30นะครับ แต่ว่ามันมีองค์หนึ่งนะครับผมยังไม่ได้เลี่ยมนะครับแต่ว่าก็โชว์ไปแวบๆบ้างแล้วนะครับผม รุ่นทูลเกล้าปี30เนี่ย ที่แบบว่าหายากๆนะครับก็จะมีรุ่นนี้ด้วยนะครับนี่ ไม่ใช่รุ่นนะครับรุ่นเดียวกันนะครับเป็นรุ่นทูลเกล้าปี30เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นพิมพ์เตารีดเนี่ยพิมพ์เตารีดเนี่ย จะสร้างนะครับเพียง99องค์เท่านั้นนะครับ องค์นี้นี่ผมก็รอก็มีกระสุนอยู่นะครับถ้ามีกระสุนอยู่ก็ อยากจะเลี่ยมเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ระวังหล่นปุ๊บได้นะครับ เนี่ยจะต่อโค้ดรอ 9.5 เหมือนกัน นี่นะครับมีโอกาสได้เทียบแล้วโค้ดรอ 9.5 นะครับ นี่นะครับ ทูลเกล้าปี30พิมพ์ใหญ่เนี่ยจะมีทองคำด้วยนะครับองค์ละเป็นแสนนะครับผม ถ้าท่านใดมีเนี่ยทองคำพิมพ์ใหญ่อันนี้บอกผมได้นะครับ ถ้าจะปล่อยบอกนะครับเดี๋ยวผมจะไปกู้มาซื้อพี่นะครับผม ชึบ ก็เป็น พระที่นะครับน่าใช้ น่าแขวนอีกหนึ่งรุ่นแล้วก็น่าสะสมนะครับพระดีพิธีใหญ่เจตนาการสร้างดีนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะต้องแพงกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าสร้างแค่ 2,000 ฟองค์เท่านั้นนะครับผม สำหรับทูล9ปี30นะครับ น่าใช้นะครับเก็บกันยาวๆได้นะครับสำหรับรุ่นนี้องค์นี้ผมยังไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ผมชอบนะครับชอบมากนะครับ ในช่องเนี่ยก็มีแบ่งลงไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวก็ดูทิศทางก่อนนะครับผม เนี่ยอันนี้คือพระที่ผมเก็บนะครับตอนนั้นเนี่ยไม่มีตังค์ด้วยนะครับ ผมต้องไปยืมตังค์คนเลยนะครับผมยืมตังค์น้องยืมตังค์แฟนนะครับเพราะว่าเขาปล่อยมาให้ผมทั้งหมดเนี่ย นะครับหลายองค์ครับตอนนั้นแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับใช้เงินเยอะมากนะครับ ถึงกับขั้นต้องยืมเงินเลยนะครับช่วงนั้นแล้วก็ผ่อนใช้ไปนะครับจนหมดแล้วนะครับ เช่ามาเก็บไว้หลายปีแล้วนะครับ ก็คือเป็นพระในดวงใจนะครับ ทูล9ปี30องค์นี้ก็นำมาเปิดแบ่งปันนะครับหนาๆปึ๊กๆนะครับองค์นี้ ก็สำหรับองค์นี้ไม่มีกล่องนะครับเพราะว่านี่เขาเลี่ยมทองมาแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับนี่คมๆน้ำทองดีๆเนี่ยเล็บติดเลยนะครับหล่อเล็บติดเลย ฐาน เส้นหน้าผากติดชัด เม็ดตาติดนะครับใบหู เต็ม สังคติจีวรเรียบร้อยนะครับแขนเรียบร้อยเนี่ย พระเนื้อสวยมากนะครับองค์นี้ก็เป็นเนื้อแกะทองอีกองค์หนึ่งเลยนะครับ ด้านหลังนี่ บัวเนี่ยเขาก็จะลงไปด้านล่างนะครับก็จะมีขึ้นมาครึ่งหนึ่งที่เขาเลี่ยมล็อกไว้นะครับผมนี่เต็มทุกอย่างนะครับ สังคติจีวรริ้วเส้นคอ เศียรหลวงพ่อทวดนะครับ ทองเนี่ยผมตีไว้แค่ 15,000 พอนะครับแต่ผมว่าผมคิดว่าขวาอยู่แล้วนะครับถ้าไปเลี่ยมใหม่นะครับองค์นี้เนี่ย เลี่ยมใหม่ยังไงก็ขวานะครับองค์นี้ แต่ว่าก็ เอาเป็นว่าตามนี้นะครับก็คือองค์นี้เนี่ยผมจะเปิดราคานะครับไว้ที่ 50,000 บาทนะครับผมสนใจก็ โทรนะครับ 098-8541366 เช่นะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม นัดรับพระได้นะครับเขตปริมณฑลพุทธมณฑลนครปฐมนะครับกรุงเทพนะครับหรือว่าใกล้ๆกันเนี่ยก็โทรมาคุยสอบถามกันได้นะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ไกลนะครับก็จะจัดส่งห่ออย่างดีนะครับไม่เคยมีหายไม่เคยมีชำรุดนะครับเพราะว่าผมจะห่อใส่กล่องใส่กันกระแทกกันน้ำทุกอย่างไปอย่างดีหมดนะครับ พระเนี่ยก็ต้องถ้าแบบนี้นะครับก็จะใส่กล่องเหล็กไปให้เลยนะครับผม เพื่อป้องกันนะครับ พระ ชำรุดเสียหายนะครับผม ก็นะครับ องค์นี้นะครับ 50,000 บาทนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับเก็บกันได้ยาวๆแบบสบายใจนะครับอนาคต ดีอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าพระเป็นพระที่มวลสารดีพิธีดีนะครับเป็นพระที่น่าแขวนจริงๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ